สวัสดีครับ ผมนายศุภชัย พิทยอุส่าห์ครับ อยู่จังหวัดพัทลุงนะครับ ผมทำงานประกันวินาศภัยครับ และทำอสังหาอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ คำขวัญจังหวัดพัทลุงนะครับ เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ และก็น้ำพุร้อนนะครับ น้องสี่ขานะครับ มาดูกันว่าชื่ออะไรกันบ้าง
ต้นจันผานะครับ แล้วก็มีมะเขือเทศ ที่ปลูกไว้ ถั่วฝักยาว
เหนื่อยเลยครับ ออกกำลังกายยามเช้า กับบันได 108 ขั้น พนอนนะครับ อย่าลืมนะครับ ออกกำลังกายวันละ 30 นาที ดื่มน้ำ วันละ 8 แก้ว หรือมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ